ดอกจานบานแล้วทั่วท้องนาต้นเดือนกุมภามีนาเมษายน คิดทอดขวัญใจคนจน ที่เคยปีนต้นดอกจานหวานใจ ดอกจานบานเมื่อปีกลายพี่ยังจำได้ใต้ต้นกระโดนสัญญาอยู่ข้างกองโพนน้ำตาจะหล่นคิดถึงคนรักเดิม ไปใส่ นอนวันน้องลา เจ้าบ่มาสัญญาเพิ่มเติมดอกจานบานกลางทุ่งเดิมที่เราเคยเริ่มสบตาตาม ฝัน รำคันให้หัวใจคน
สวัสดีครับมื้อนี้บ้านผมอยู่บ้านโพนเมืองครับ ตำบลไม้ก่อนครับอำเภอพะนาจังหวัดอำนาจเจริญเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็มาเยี่ยมชมพี่นกกับพี่ไผ่อีกครับ เพิ่นเลี้ยงแพะมานี่2 ปีกว่าเนาะครับเนาะผมก็มีรายได้ เข้ามาเป็นรอบๆนะครับ หักต้นทุนกำไรนะครับให้พี่น้องได้ฟังต่อรอบนะครับว่าเพิ่นขายแล้วนะครับต้นทุนที่เพิ่นลงทุนไปประมาณเท่าใดนะครับเหลือประมาณเท่าใดให้พี่น้องเป็นแนวทางศึกษานะครับแล้วก็อาหารการกินที่ใส่ในการเลี้ยงแพะเนาะครับเนาะพี่น้องจะได้ติดตามกันเอาสวัสดีครับพี่นกพี่ไผ่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับมื้อนี้ก็กลับมาเยี่ยมชมโอ้มาเที่ยวนี้แพะเยอะขึ้นเนาะพี่นกเนาะครับ
ค่ะ แม่น
ครับผม นะครับก็เท่าคว่ำไปเล็กน้อยแน่เนาะแต่ก่อนจะมาเลี้ยงแพะเนาะพี่นกเนาะ
จ้ะ
อาชีพที่เฮาทำอยู่ ก่อนนะครับที่มาเลี้ยงแพะเฮาเฮ็ดหยังครับ
ก็เฮ็ดเครื่องเสียงหมอลำเหรอคะ
เครื่องเสียงป่าตามงานหมอลำสิ่งหมอลำหยังเนี่ย
แม่นค่ะ
หรือให้เพิ่นเซาไป งานนั่นงานนี่เนาะพี่เนาะ
จ้ะ
อ๋อครับ เป็นหยังเขาจึงได้หยุดธุรกิจด้านเครื่องเสียงเฮาลงครับพี่
ก็พอดี โควิดมาก็ทยอยขายออกพอดีโควิดมาก็เลย หันมาเลี้ยงแพะเบิ่งนะคะ
โอ้เซ่เลยเนาะเนาะธุรกิจทุกอย่างด้านเครื่องบันเทิงต่างๆแทบจะว่าหยุดตัวลง
แม่น
หยุดตัวลงเลยเนาะบ่ว่าสิเป็นหมอลำเครื่องเสียงงานบันเทิงต่างๆเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
นะครับเขาก็ไปศึกษามาบ่พี่เรื่องแพะเรื่องหยังกับเบิ่งมานำ
ไปศึกษาเห็นเพิ่นเลี้ยงก็อยากเลี้ยงพอดีก็ได้ทุนสนับสนุนมาจากไอ้ สออิหยังก็ ไอ้ปศุสัตว์อำนาจปศุสัตว์อำเภอเพิ่นให้ทุนมา
โอ้ ครับ
12,000ค่ะมาเป็นอยู่นี่มันเป็นศูนย์เรียนรู้เนาะค่ะเนาะก็เลยเลือกเอาเลี้ยงแพะเพิ่นให้ทุนมา
ครับ อืม
12,000 ก็เลยต่อยอดเจ้าของมานะ
ครับ จากทางหน่วยงานราชการซอยเฮา12,000เนาะพี่เนาะ
แม่นค่ะ
เฮาลงทุนแรกๆได้ที่พี่จำได้เนาะ
แม่นค่ะ
จากเงินของหลวงของเฮาเนี่ยมันประมาณเท่าไหร่พี่นก
เงินของเจ้าของเงินเพิ่นแน่ตอนแรกๆซื้อมาใหม่ๆก็ลงทุนไปประมาณ 3-4 หมื่นนี่แหละค่ะ
โอ้ครับ
เทิงโรงเรือนแหน่เทิงเลี้ยงแพะแหน่ตอนแรกก็บ่ได้เอามาหลาย
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็ค่อยเลี้ยงแม่สองแม่นี่แหละบาดเพราะคิดว่าได้เดือนหนึ่งแล้วเพราะว่ามัน
ครับ
เลี้ยงได้ก็เลย หาทุนไปเอามาเพิ่มนะคะ
อ๋อก็ค่อยๆทยอยซื้อ
ทยอยซื้อค่ะพอว่า
<coughs> โทษครับคืออย่างอื่นเนาะเขาจับจุดจับหยังไม่ได้แล้ว
จ้ะ แม่น
ว่าเริ่มเอาสินค้าเข้ามาเรื่อยๆเนาะ
แม่นค่ะ
เป็นแพะอยู่นี่มีทั้งสายพันธุ์ใดเนี่ยของพี่นกครับ
มีตั้งแต่ราคา หลักพันจนฮอดหลักแสนค่ะอยู่นี่มีสายพันธุ์
อืม
เลือดผสมลูกผสม
ครับ
เลือดสูง
อ่า
บอลอยแล้วก็ลูกสายนอกค่ะแอฟริกาก็มีค่ะ
ครับ อ๋อครับ อยู่นี่ก็ได้แบ่งขายมาเรื่อยๆเนาะพี่เนาะระยะเวลาเดี๋ยวผมจะแจ้งที่สอบถามเรื่องการขายแล้วก็ต้นทุนกำไรให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ ค่ะ
ต่อไปเรามาติดตามเรื่องอาหารจักหน่อยเนาะว่าอยู่นี่เพิ่นใส่หยังเลี้ยงแต่เพิ่นเน้นย้ำว่าบางอย่างเพิ่นนี่เองนะครับบางอย่างหาจังว่ามันลดต้นทุนได้หลายนะครับแต่พี่น้อง เฮ็ดได้แบบเพิ่นนี่มันก็จะลดค่าใช้จ่ายไปได้หลายเติบเด้ครับเนาะ
ค่ะ
เห็นบ่พี่น้องเอาติดตามเรื่องอาหารนำกันจักหน่อยครับ เอานี่เป็นอีกอย่างหนึ่งที่พี่เพิ่นเฮ็ดขึ้นเองนะครับเรื่องอาหารการกินนะครับมันจะครบวงจรเนาะพี่เพิ่นอยู่นี่เขาทั้งจำหน่ายเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นค่ะ
นี่เป็นหยังครับที่พี่ไผ่ถืออยู่นี่ผมเห็น
อันนี้สิไปเกีย
บ่
อาหารแพะนะครับ
อ๋อเป็นหยังครับผม
มีขี้มันหมักยีดหญ้าหมักข้าวโพดหมักครับ
โอ
เอาผสม้กัน
กะมีห้ำกะเอาห้ำผสมใส่จักหน่อยหัวหารใส่จักหน่อยนี่แหละครับ
อย่าเพิ่งนะครับผมเดี๋ยวผมให้เพิ่นเบิ่งก่อนนี่คือเฮาเฮ็ดเองขึ้นในฟาร์มของเฮาเลยเนาะพี่เนาะ
ครับผสม คุกใส่กระบะแนวนี้แหละครับ
อื
บ้านก็สั่งใส่คู่แนวนี้ก็พร้อมสิไปเกียแนวนี้แหละครับ
ม ครับ นี่แหละครับ
ครับ
ถ้าเฮาเฮ็ดแบบนี้ได้ เวลาใดเฮาหาหญ้าบ่ได้เนาะพี่เนาะ
แม่นครับ
ยามฝนตกเราก็เลี้ยง
บาง เพราะว่าพื้นที่บางพื้นที่ต้นกฐินต้นนึงก็แทบจะบ่มีนะครับ
แม่นครับ
หรือพื้นบ่มีพื้นที่ปลูกหญ้าเฮาก็เฮ็ดอาหารพวกนี้ขึ้นไว้
แม่นครับ
แหล่งที่มาพวกข้าวโพดเนาะของพี่ไผ่กับผมเบิ่งก็บ่ได้ปลูกแต่เฮาไปหามาได้จังไดพี่ไผ่พวกข้าวโพดพวกหยังเฮานี่ครับ
ถ้าบ่ได้ปลูกก็ไปหาติดต่อที่เขาเจ้าปลูกขายครับ
โอ
ไป้เหมามาครับ
ช่วงแรกนั่นไปเหมาสวนเพิ่นไว้ก็เลยเฮ็ดเป็นอาหารหมักใส่ถังไว้ได้หลาย
อ๋อ ครับครับโอ้ดีตัวละครับเนาะ
มันหลายเราก็แบ่งขายเราก็เอาเก็บไปกินนำนะคะ
เพราะว่าช่วงปิดฤดูกาลคือมันเก็บฟางมันออกแล้ว
แม่น
บาดมันก็จะ
บ่นี่เหมามาเบิดฝักเลยเด้
บ่โอ้ดีตัวละครับ
แม่นเบิดฝักเบิดฝักเลยสวนเบิดฝักเลยบ่ได้เอาฝักออก
เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์โดยตรงบ่
แม่นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
แม่น
โอ้ครับครับโอ้ดีเด้อครับเด้อพี่น้องไปเฮ็ดจังซั่นเด้อ
เอาเบิดฝักเลย
เอามาไว้กินได้ทั้งปี
แม่น
ต่อยอดไปสู่การขายก็ได้
แม่น
นะครับเอาติดตามครับเพิ่นได้เวลาอาหารน้องๆเพิ่นครับ
ไปนำมายังไง
ตามพี่ไผ่มาครับผม นะเขาด้านในขออภัยอาจจะมืดเด้อพี่น้องเด้อบางช็อต นะครับ ในเวลานะครับ ตามนกกันเรื่อยๆก็จะสอบถามพี่นกไปนะครับเรื่องต่างๆอาหารนะครับเนี่ย พี่นกยืน พี่นกเพิ่นขึ้นไปจัดการเรื่องผมก็จะอยู่ด้านล่างนี่แหละครับเพิ่นล่างหันเพิ่นจะอยู่ด้านนี้
ช่วงนี้อากาศเย็นดีเพิ่นนอน
บ่ค่อยหิวเลยบ่ค่อยอยากอันนี้
กินไปเนี่ยแหละคือบ่จักครับ <laughs> มานะครับเพิ่นก็จะให้
เอาแต่อาหารใส่ไว้ตลอดเพิ่นหิวเพิ่นก็กินนะคะ
ครับ อยู่ดีของพี่มีทั้ง ค่ากันหลายสายพันธุ์เนาะพี่เนาะ
แม่นค่ะ
เลือดร้อยเลือดสูงลูกผสมทั่วไปก็มี
ค่ะลูกผสมก็สิอยู่คอกคุณ
จะเป็นลูกผสมทั่วไปเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะลูกผสมตัวนั้นผสมบอ
ครับเพื่อนรอบแพะพี่นะครับรอบที่เยอะที่สุดแหละครับเยอะที่สุดมันอยู่ประมาณรอบที่เท่าไหร่ครับพี่นกครับ
80 ตัว
80ตัวเนาะครับทั้งหมดทั้ง
ตอนนี้อยู่80
ในฟาร์มเฮาครับ
แม่นค่ะ รวมทั้งลูกน้อยลูกใหญ่ทั้งแม่พันธุ์พ่อพันธุ์
นะครับ เอาเป็นว่าผมขอทราบต้นทุนเรื่องอาหารเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
80ตัวเอาเฉพาะสิ่งที่เฮาได้ซื้อนะครับสิ่งที่เฮาได้ซื้อแพะ80ตัวนะครับให้พี่น้องได้รับฟังนำผู้เพิ่นพิจจะเลี้ยงเนาะพี่เนาะ ตกค่าใช้จ่ายนะครับพี่จะไล่เป็นเดือนเนาะพี่ว่าเนาะ
ค่ะ
เดือนหนึงมันตกอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับพี่นกครับผม
เอาตีเป็นได้ซื้อหัวอาหารอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ซื้อน้ำมันตัดหญ้าอยู่ประมาณ5,000
โอ
5,000 ได้ซื้อคือซื้อหัวอาหารเสริมเพิ่น
้ 1 เดือน
เพราะอย่างอื่นเฮาหาได้
ครับ เดือนหนึ่งเนาะพี่เนาะ
จ้าจ้ะ ประมาณ5,000
ครับ บาทในมือนี่ผมมาเบิ่งอยู่นะครับผมมาทายอยู่นี่พอดีพี่น้องเพิ่นเข้ามาซื้อนะครับ
แม่น
เป็นขายสายพันธุ์ พี่น้องจะได้เห็นการซื้อขายผมสิพาเขาไปเบิ่งเนาะว่าเพิ่นซื้อขายกันจังใดประมาณใดนะครับ ขายเพิ่นขายกันแบบใดนะครับผู้ใดมาซื้ออย่างสี่เนาะครับเนาะรายละเอียดต่างๆตามครับผม
นี่ตัวไหนบ่กินผมให้มันกิน
มันมักนี่มัก
พอดีแหละครับจังหวะที่มาถ่ายทำเนาะครับก็มีพี่น้องเพิ่นมา เบิ่งขอแบ่งปันซื้อขายกันพอดีเนาะครับผมมาพอดีเลยได้บันทึกภาพไว้พี่น้องเบิ่งนะครับว่าการซื้อขายแพะ
สองเทื่อสามเทื่อ
ก็จะประมาณนี้นะครับนะจะมี พี่น้องท้องถิ่นเท่าแน่จังหวัดใกล้เคียงหรือชุมชนท้องที่นะครับเพิ่นก็จะมาทำการต่อรองราคากันนะครับ
ขอไปเลี้ยงหนึ่ง
ข้าวเหนียวน่ะพอ
นี่แหละครับ
คือเลือดสูงเหมือนถ้าจะเก่าคือแบบผมถือว่าเศร้าหาคือแบบอันแบบตั้ง ลูกมันงามเลยดิ ตัวนี้พันเลย พันอินเดียตัวนั้น
นี่เด้มาแต่น้ำพันเก๋นี่
นี่เนี่ย
นี่
ตายบ่ตายแล้วข่อยเอามาใหญ่เด่น
คนนี้หญิง
น้อยๆอีเด้น้อยเพิ่นตะกี้
ครับอันนี้แหละครับการซื้อขายกับมือเดียวปิดการขายเรียบร้อยนะครับสำหรับพี่นกกับน้องเพิ่นน้องซื้อหยังเนาะครับผม
ชื่อปักครับผม
น้องฟักเนาะครับเนาะ
ปักครับ
น้องปักนะครับปิดการขายนะครับ เป็นเลขจำนวนเงินกับหลักหมื่นนี่ดอกครับพี่น้องจัง ติดตามไปนะครับเนาะ
ก็บ่สิได้ดอก
น้องมีเบอร์โทรติดต่อบ่ครับผม
มีอยู่ครับผม
ฝากบอกพี่น้องไว้นำเนี่ย
ของผมกับ PK Farm นะครับ 062ครับผม 1489227ครับผม
ครับ ครับ นะครับพี่น้องสนใจนะครับการซื้อขายเอาเป็นว่าติดต่อกัน ทาง โดยตรงเดียวกันนะครับเนาะ พี่น้องสอบถามกันเองครับนี่คือปิดการขายกลับบ้านย้ายบ้านเนาะครับมื้อนี้ครับผมอันนี้ครับช่องทางการขายมันก็ประมาณนี้แหละครับ ผู้เพิ่นเลี้ยงอยู่แล้วน้องก็เลี้ยงแพะอยู่แล้วนะครับเนาะก็จะนำเขาไปเสริมเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ไว้นะครับตัวใดสวยเพิ่นก็จะเก็บไปเป็นแม่บอกไว้คืองัวคือควายนี่นะครับ
แม่นครับ
ตัวนี้เป็น เท่าความไปนิดนึงที่ผมมาทายรอบแรกเพิ่นได้แชมป์รุ่นฟันน้ำนมเนาะรุ่นไม่ผัดฟันเนาะครับเนาะรุ่นยังไม่ผัดฟันนะครับแม่นี่นะครับก็จะเป็นเพิ่นได้ลูกแฝดนะครับ เป็นแม่สาวท้องแรกก็ยังให้ลูกแฝดอยู่นะครับก็น่าสนใจอยู่ครับน่าสนใจอาจจะติดตามไปน้ำน้องเพิ่นแล้วกันตามเบอร์โทรเนาะใครสนใจอยากได้พันธุกรรมของตัวนี้ต่อนะครับ
ต้องเอานมดำลงไป
นี่ตัวหนึงเหรอส่งนี่ซื้อปุ๊บลุก
อืมอีเจ้าเอาสิ
ครับ นี่นะครับผมมือนี่ก็ แบ่งปันกันไปนะครับเป็นที่เรียบร้อยครับผม ย้ายบ้านใหม่นะครับสู่บ้านหลังใหม่แล้วครับผม อ้าวจัดส่งกันไปที่เรียบร้อยนะครับ ฟาร์มเฮาอยู่บ้านใดก็น้อง
อยู่บ้านพงเหย้าครับผม
มันพงยาวเนาะ
ครับผมอำเภอกุดข้าวปุ้น
วุฒิเขาปุ้น
ครับผม
อุบลราชธานี
แม่นครับ
ครับผมเอาไปอยากเยี่ยมชมไปได้ผมก็สิมีโอกาสจะแวะไปอยู่นะครับเด้อ
ครับผมได้
เดี๋ยวไปเล่นน้ำครับ น้องเพิ่นก็เลี้ยงนั่นยังแพะเฮา
เลี้ยงมาเกือบ3 ปีแล้วครับผม
เกือบ 3 ปีเนาะครับเนาะก็ถือว่าเป็น ผู้เลี้ยงบ้านเฮา3 ปีถือว่าเลี้ยงโดนเติบเนาะครับเนาะเรียบร้อยนะครับผม จัดส่ง
เต็มผมนั่งบ่ลง
นี่ครับ
อ๋อครับผมครับผม นี่แหละครับ
โอ้เฮ็ดปูนส่วนสั่นเลย
ใช้เงินโอนนะครับพี่
โอ้เพิ่นห่าง
เป็นที่เรียบร้อยครับผม จัดส่งช่วงมันลำด้วยครับพี่ ไปคำพูนเนาะพี่ไพ่
ครับ พัวไปกับมันมาน
นั่นมันครับ
เอาแม่แพ้ลูกี่
น แหละครับการซื้อขาย
ขายได้กำไร
นะครับ ถ้าเพิ่นชอบเพิ่นมักนะครับเรื่องราคาก็พูดคุยกันได้นะครับบางคนเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นสนใจกับเรื่องราคา ก็คือจังเขาซื้อส่งซื้อเสื้อนะเนาะพี่ไพ่
แม่นตามเนี่ยค่ะ
คันถือใจก็บ่ได้ว่าราคาสิสูงนะครับเพิ่นก็มักเอาไปเลยเรียบร้อย
แม่น เพราะว่า199ให้ฮ้อน120
<laughs> มันนะครับเนาะเอาเป็นที่เรียบร้อยครับ จากรับชมการซื้อขายมาแล้วนะครับตัวสวยๆงามๆของเพิ่นก็มี ให้พี่น้องได้รับชมนำกันเนาะครับเนาะเอาละพี่เขาทราบค่าใช้จ่ายแล้วเนาะพี่เนาะ เดือนหนึ่งตกอยู่ประมาณ
5,000
5,000 บาทสิ่งที่ได้ซื้อนะครับผม เขาขายแพะละพี่เนาะเขาขายแพะนะครับเลี้ยงมานี่เพิ่นได้ขายแล้วที่พี่น้องได้รับฟังนำเขาขายแพะเป็นรอบๆเนาะพี่เนาะ รอบนึงนะครับ เฮารายได้นะครับของเฮามันจังไดนะครับพี่นก
ก็ เดือนหนึ่งค่ะ เพราะว่าอยู่นี่เขาขายเป็นสายพันธุ์เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ลูกยานม ก็สิอยู่ ประมาณ ถ้าเป็นพ่อพันธุ์นี่อยู่ประมาณ 20,000หรืออาจจะ หมื่นกว่าก็มีค่ะแล้วแต่ว่าแพะเฮามันสิโตขนาดใดนะค่ะ
คุณภาพของเฮาเนาะครับเนาะ
คุณภาพค่ะ
ครับผม
แต่มันงามบ่งาม
ครับ
ส่วนมากสิขายพ่อพันธุ์แต่แม่พันธุ์นี่ก็สิส่วนมากก็สิยังเก็บอยู่
ครับ
สิบ่ค่อยขายแม่พันธุ์สิยานมนะคะส่วนมากสิขายพ่อพันธุ์ยานมแม่พันธุ์ยานมนี่ก็สิเก็บไว้ก่อน
อืม ครับ
ไปเลี้ยงให้มันใหญ่คือมันได้ลูกแล้วบางเทื่อก็ขายเป็นแม่ม่านให้เพิ่นไป
ครับผม
ก็สิได้ราคาดีขึ้นมาจักหน่อย
ครับ อืม
บางเทื่อมันได้ลูกแล้วแต่เฮาได้ยังขายก็ได้จังซี้
ครับผม รายได้เฮาเนาะพี่เนาะต่อรอบนี่แหละครับพี่ขายที่พี่
จ้ะ
ก็ได้ไล่ได้ตองบางแล้วเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
มันอยู่ประมาณรอบละเท่าไหร่ครับพี่นกครับ
คือบางเดือนเฮาได้ขายก็ คือเดือนนี้ก็สิอยู่ตกประมาณเกือบ60,000
โอ
เดือนนี้เกือ้บ60,000
ครับ
เพราะว่ามันเป็นแพะลูกคอกเจ้าของเนาะค่ะเนาะขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
มี แม่บอกเฮายืนร่วงไว้เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะแม่น
ขายชุดลูกแต่ว่า
นี่ก็เริ่มขายแล้ว
กับพี่เพิ่นก็มีจับเข้ามาก็มีคือกันนะครับ
แม่น
แต่ว่าส่วนมากสิเป็นแม่บอกแม่พิมพ์ภายในฟาร์มเนาะพี่เนาะ ดังพี่น้องเห็นการซื้อขายของมันก็เป็นชุดลูกคอกที่อยู่ในคอกของเพิ่น
ค่ะ
หักต้นทุนกำไรแล้วเขาขายได้รอบละ60,000หักไป5,000โอ้ก็เหลือหลายเติบอยู่เนาะพี่เนาะ
ค่ะบางเดือนก็บ่ถึงดอกค่ะแต่ว่าก็คือแล้วแต่
ครับ
ค่ะบางเดือนก็อยู่ประมาณ20,000กว่า30,000กว่าแต่ว่าเดือนนี้มันได้เกือบ60,000
ทำความเข้าใจคือว่าที่พี่เพิ่นเว้าคือว่าบางเดือนมันได้ขายหลายรอบ มันก็จะได้เงินหลาย
ค่ะ
บางเดือนได้ขายแพะ บางที่ก็บ่ได้ขายหลายโต
แม่น
หลายชุดเขาก็จะได้ drop ลงมาแต่หักต้นทุนที่ไล่ๆก็คืออยู่5,000เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องขายได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่กับหักต้นทุนตัวนั้นเราออกเนาะ5,000เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ครับเยี่ยมครับผมด้านล่างก็เป็นแปลงหญ้าแปลงป้อยเนาะพี่เนาะ
ค่ะอยู่นี่ประมาณ4ไร่
โอ
แพงกว้ลาหญ้าหวานเนเปีย
ครับ นี่เป็นผลพ่วงได้อีกอย่างหนึ่งของเฮาบ่สำหรับเฮาเลี้ยงแพะแล้ว
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
พวกขายหญ้าเนี่ยเขาก็ได้ขายเนาะพี่
ได้ขายค่ะขายให้เพิ่นไปเฮ็ดพันธุ์
ครับ
แพงกวลานี่ส่งเพิ่นโลละ5 บาท
โอ้
ค่ะแต่ช่วงนี้ตัดเบิดแล้วซุมรุ่นแก่เหลือแต่รุ่นอ่อน
คุณนะครับ จะเห็นเป็น
จ้ะ
ล้านด้านโน้นนะครับ
ค่ะประมาณ4 ไร่ปลูกไว้ 4 ไร่
สีอะไรจะเป็นแพงโกล่าทั้งหมด
ค่ะ
ถ้าเขาเลี้ยงแพะมาบาทมันก็เชื่อมโยงเขาได้ขายทั้งอาหารเพิ่น
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ทั้งพวก ยามัก
หญ้าหมักมันหมักยี
แหน่ มันมักยีด
แม่นค่ะข้าวโพดหมักก็ได้ขาย
โอ้เอาเฉพาะพีอะไรมันคือมันเฉพาะการขายแพะเนาะเขาขายพวกหญ้าพวกอาหารต่างๆเนาะพี่เนาะพอบอกพี่น้องได้บ่เพื่อเพิ่นสนใจว่าโอ้มันประมาณนี้บ่เลี้ยงแล้วมันมีรายได้จังซี่อีหลีบ่จังซี่นะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เฉพาะเขาขายพวกอาหารที่เขาเฮ็ดขึ้นเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
เอาเป็นเดือนเนาะมันจะง่ายดีเนาะพี่เนาะเดือนหนึงเดือนหนึงเขาอยู่ประมาณใดพี่นก
แม่น คือขายหญ้าเดือนหนึ่งก็สิเฮา ก็บ่ได้เน้นขายมากมายนะคะเดือนก็สิอยู่ประมาณ
ครับ
ขายหญ้า2-3 พันนี่ล่ะขายหญ้าเพราะว่าเฮาเอาไว้ให้ของเฮากินนำ
อืม ครับ
คือจั่ง แบบว่าขายเฮาก็ขายขี้แพะนำนี่นะ
ครับ
ขี้แพะ3 สอบ 100นี่เดือนหนึ่งก็สิได้อยู่ประมาณ2,000 กว่าบาทจังซี่
อ๋อครับ
ขี้แพะเฮาก็ไว้ใส่นาเฮานำ
เติมกันไปเนาะครับเนาะ
ไปอย่างละนิดละหน่อย
อ๋อพวกอาหารหมักอาหารมันหมักต่างๆเนาะพี่ก็ได้ขายเนาะ
จ้ะ
รอบนึงเฮาได้ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
รวมๆรอบในขายอาหารเนาะค่ะเนาะขายหญ้ากับอาหารนี่ก็สิอยู่ ตกประมาณ ทั้งขี้มันเนาะ
ครับ
ก็สิอยู่ประมาณ 5-6,000 นี่ล่ะ
โอ้ครับเติมกันไป
จ้ะ
เอาส่วนต่างนั้นมาเป็นการซื้อขายหมุนเวียนซื้ออาหารเขาไม่เพิ่นเนาะ
ค่ะ แม่น แม่น
โอ้มันก็เป็นผลพวงที่ดีเนาะพี่เนาะที่พลิกวิกฤตจาก โควิดติดโควิดมา 2-3 ปีพวก ธุรกิจต่างๆเนาะก็ drop ตัวลงนะครับยังขินงานร้องงานล่ำงานเครื่องเสียงต่างแทบจะหากินบ่กันบ่ได้เลยทีเดียวแล้วครับเนาะดีเนาะพี่หันมาเปลี่ยนเป็นอาชีพนี้เนาะครับเนาะ
ค่ะก็ดีอยู่ค่ะแค่นี้ถ้าตอนแรกก็ยากอยู่ค่ะเพราะว่าเฮาก็บ่ทันได้จักว่าเลี้ยงจังใดนะ
ครับ ครับ
เพราะเฮาแบบศึกษาจากนำเพิ่นแหน่เบิ่งใน YouTube แหน่
ครับ ครับ
ค่ะเบิ่งเขาเลี้ยงไว้นำนี่
ครับ
สรุปแล้วเพิ่นสิอยู่ในหลักๆคือ ถ้าถ่ายพยาธิได้ปัญหาทุกอย่างก็สิบ่ค่อยมีปัญหา
ครับ
ค่ะก็สิไข้อยู่คือหน้าฝนนี่คือหนักคือพยาธิ หน้าฝนนี่ต้องถ่ายพยาธิให้ได้
เป็นหวัดเป็นไอจังซี่มีบ่พี่
ก็ส่วนหน่อยค่ะส่วนมาก ต้นน้อยๆจังซี่ อยากเจอปัญหาแน่ซุ่มออกใหม่เนาะ
ครับ
ช่วงหน้าฝนนี่ก็คืออยากให้ดูแลจักหน่อย เพิ่นอยากมีไข้
ครับ
ถ้ามีแพะน้อยนี่เขาซื้อยาพวกไอ้ยาน้ำเชื่อมเป็นพวกซาลาหรือทิฟฟี่ก็ได้จังซี่
อ๋อครับ
ซื้อติดคอกไว้เลย
ครับผมครับ
เวลาเพิ่นซึมนี่ก็คือให้กินโลดออกมา ใหม่ๆอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์นี่สิมักมีปัญหาคือ แพะน้อย อยากตาย
ครับผม
เขาต้องคอยสังเกตว่าเขาซึมเขาหยังบ่หลักๆมานี่คือไข้
ครับ
ส่วนมากสิเป็นไข้
ครับ
ค่ะ ซุ่มตัวใหญ่นี่บ่ค่อยมีปัญหา
แพะเล็กเนาะครับเนาะ
ในส่วนมากยามนี่สิมีปัญหาคือแพะน้อย
มีความเสี่ยงกันเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าศึกษาให้ดีเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลี้ยงมานี่เพิ่นก็ค่อยดูแลล่ะครับ
แม่น
นะครับ
อยู่นี่ก็สิบ่ค่อยมีปัญหาเรื่อง การตายปานใด
ครับ
พอเลี้ยงอยู่
ครับผม นี่แหละครับมื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิเปิด ไว้ให้พี่น้องได้ชมเนาะเรื่องราคาซื้อขายประมาณใดตามกันครับ นี่แหละครับพี่น้องเห็นด้านบน นี่นะครับทั้งหมดนี่เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเพิ่นก็ว่าก็จะแบ่งอยู่แหละครับ เพิ่นกำลังเช็คอยู่10กว่าบ่ผมเห็น
ประมาณ10ตัว
พี่น้องสนใจ การซื้อขายนะครับให้ติดต่อครับทางฟาร์มเพิ่นนะครับพอมาทายเพิ่นบางทีเพิ่นตั้งราคาเพิ่นยังใจตองอยู่นะครับเนาะก็จะ
โลละแล้ว
อาจจะเป้งเลยไปเลยบ่ได้เนาะพี่เนาะ เอาเป็นว่าชุดนี้เนาะพี่เนาะเริ่มที่ราคาเท่าไหร่พี่
หมื่นขึ้นค่ะ
หมื่นขึ้นเด้อ
จ้ะ
ครับเอาพี่น้องเบิ่งเอานะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่ง
เลือดลอยลูกเลือดสูงอยู่นี่
ครับ ครับ
ลูกผสมลักษณะ
ค่าๆกันเนาะพี่เนาะ
จ้าจ้า
ตัวใด
ตัวมักตัวใดก็ซี้เบิ่ง
จังซี้เบิ่ง ตัวนี้ก็งามอยู่ครับ แต่ว่า
รุ่นหย่านม ซุมนี้รุ่นหย่า
รุ่นหย่านมนะครับ แต่ว่าการซื้อขายพี่น้องมาเบิ่งเอาเป็นมาเห็นตัวจริงซะเนาะครับเนาะ
แม่น
มันยังเป็นการบ่ตั๋วกันนะครับ ให้พี่น้องมาเบิ่งนะครับ แต่ว่าเริ่มหลักคือหมื่นขึ้น
ค่ะ
นี่คือชุดนี่ประมาณ 10 กว่าโต มันก็มีเยอะๆครับพี่น้อง ยังมาเบิ่งเอาอีกนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นสิแบ่งอยู่ พี่น้องรับชมคลิปอยู่ก็รีบกันหน่อยนะครับ <laughs> ใครสนใจอยากได้ไป พี่น้องรับชมคลิปอยู่นะครับ เพื่อสนใจก็มา พิกัดผมก็บอกไว้อยู่นะครับเนาะ เอาตามโซนต่อไปครับ เอานี่คือโซนอีกโซนหนึ่ง แต่ว่าโซนนี้เป็นลูกผสมนะครับเด้อ ลูกผสมทั่วไปครับ แม่ลูกนะครับผม พี่ตั้งราคาไว้นะครับ เปิดราคาไว้ที่เริ่มต้นเท่าไหร่ครับพี่นก
คือจังแม่นี่ก็ แม่นี่มันสิมีลูกตัวหนึ่ง
ครับ
ประมาณ 8,000 ก็ปล่อยค่ะ
ครับ
8,000 แม่ละ 7,000 8,000 ก็ปล่อยค่ะ
ค่ากันเนาะครับเนาะ
แม่ใหญ่นั่นก็แม่ละหมื่น หมื่นจังซี่ก็ได้
ครับ มา
น้อยก็ตามราคาตาม
ชุดนี้ที่เพิ่นว่าคือ 7-8,000 นี่คือได้ทั้งลูกทั้งแม่นะครับเด้อ
แม่นค่ะ
หรือเพิ่นจะแบ่งไปได้บ่พี่นก
ได้ค่ะ
ได้คือกัน
ได้
นี่แหละครับ มาตามนี้เด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็รบกวนพี่นกมานานพอสมควรเนาะ
โทรมาสอบถามได้ค่ะ เบอร์ 089
ครับ
222
ครับ
8152
ครับ ตามเบอร์นี้บ้าน
ค่ะ บ้านโพนเมือง
ครับ
ตำบลไม้กอ
ครับ
อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ
พี่น้องสนใจก็
สนใจบ่ไกลบ่ไกลก็มาเบิ่งได้ค่ะ
เยี่ยมชมกันได้ครับผม นะครับ มื้อนี้ผมกับพี่นกข้อมูลใดแนะนำไปเนาะ อาจจะผิดพลาดหรือบ่ถืกอกถูกใจผู้รับชมก็ถือว่าขออภัยพี่น้องผู้รับชมคลิปไว้ก่อนเนาะ
ค่ะ
ฝากเข้ามาเป็นกำลังใจให้พี่เพิ่นละครับ ทางฟาร์มเพิ่นพี่นกกับพี่ไพเนาะครับ นะครับ มื้อนี้ผมลาไปก่อน จนกว่าสิพ้อกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ
ค่ะ